เราทำแบบนั้นได้ หลังจากมาปฏิบัติแล้วก็เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่องของโทรจิตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำหลายๆท่านว่าลองเอาไป ทำดูนะคะ เพราะว่า เมื่อ เรามีเรื่องเนี้ยค่ะเมื่อมีจิตเรามีพลังเข้มแข็งเรื่องโทรจิตเนี่ยเรายิ่งต้องระวังนะคะดิฉันบอกก่อนบอกหลายๆท่านไว้ก่อนว่า เมื่อเราถ้าสมมติว่าใครที่มีโทรจิตที่เข้มแข็งเนี่ย ต้องระวังในการพูดการคิดการทำมากเลยเพราะว่า ถ้า ต้องเอาตัวเนี้ยตัวที่เรามีเนี่ยเซนส์พิเศษหรืออะไรเนี่ยให้ใช้ให้เป็นประโยชน์อย่าเอาไปใช้ในแบบฉันเกลียดไอ้นี่จังเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแบบ เหมือน จะบอกยังไงดีเนี่ยคือเอาไปใช้ให้เป็นทางที่เป็นประโยชน์ทางที่เป็น บุญกุศล หรือว่าทางที่เป็น สิ่งที่ดีๆน่ะอะไรที่ไม่ดีอย่าใช้เพราะว่ามันจะบาปมาก มันจะบาปมันจะผิด นอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่า บางคน ชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยว่ะแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ ไม่สนแหละว่ามีลูกมีเมียมีผัวอะไรหรือเปล่าหรือว่าผู้ชายคนนี้มีลูกมีเมียอะไรหรือเปล่า คือ ถ้าใครมีเซนส์อย่างนั้นแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดแบบนั้นน่ะคุณจะบาปมากเลย ฉะนั้นดิฉันก็เลย เมื่อวันนั้นดิฉันพูดไปแล้วดิฉันก็เลยอยากมาเตือนสติว่าอย่าใช้ในทางที่ผิดนะคะถ้าใครมี ให้ใช้ในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรที่เป็นบุญกุศลแค่นั้นหรือว่า กับสามีกับภรรยาถ้าเขาไม่ดีอะไรเงี้ยใช้ได้หรือว่าเราอยากกินโน่นกินนั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกเบสิกเนี่ยใช้ได้แต่อย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านั่นแหละค่ะอยากเตือนไว้นะถ้าใครที่แบบนั้นมีหลายๆท่านนะคะเขาปฏิบัติคือเขาปฏิบัติมาก่อนดิฉันน่ะแล้วเขาอ่ะเก่งกว่าดิฉันมากเลยดิฉันรู้ว่า <laughs> ดิฉันอ่านคอมเมนต์แล้วดิฉันรู้สึกว่าเขาต้องเก่งกว่าเรามากเลยแล้วทีเนี้ย ดิฉันน่ะไม่ได้ปฏิบัติมา หลายๆอย่างนะคะเหมือนบางท่านบอกว่าปฏิบัติปฏิปทานสี่มาปฏิบัติ อานาปานสติมา ดิฉันก็ไปนั่งอ่านว่าอันนี้คือยังไงแยกย่อยเป็นยังไงบ้างกสิณแยกย่อยเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง คือ ก็เลยรู้ว่าโอ้หลายๆท่านเขาปฏิบัติมาเยอะกว่าเราฉะนั้น ดิฉันน่ะจะไม่ค่อยรู้อะไร หลายๆอย่างลึกๆทางธรรมะแต่ว่าหลังจากที่ดิฉันมาปฏิบัติเนี่ย ดิฉันมาปฏิบัติของหลวงปู่เนี่ยดิฉันก็จะแค่สวดมนต์และพิจารณาจากสิ่งรอบๆข้างรอบๆกายสิ่งพิจารณาตัวเองอารมณ์ ฟังหลวงตามาก็จะเอามาพิจารณานะคะว่าอารมณ์ของเราเป็นยังไงปฏิบัติแล้วมีปัญญาเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยคือเป็นความรู้สึกหลังจากที่เราปฏิบัติไปแล้ว เราเอามาเล่าให้ฟังว่าพิจารณาแบบนี้นะคะ ลองแบบนี้ไหมคะปฏิบัติแบบนี้ไหมคะคือทำแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยที่แนะนำไปนะคะคือก็เลยไม่กล้าจะสอนใครฉะนั้นเวลาใครมาเรียกดิฉันว่าอาจารย์นี่ก็ <laughs> รู้สึกเสียวสันหลังเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่า เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นมีหลายๆท่านที่เก่งมากๆกว่าเรา ปฏิบัติมาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มีความรู้เยอะกว่าเราพื้นฐานเยอะกว่าแล้วก็ลำดับขั้นอาจจะ อันนั้นเยอะกว่าเราฉะนั้นก็ จะบอกอย่างนี้ละค่ะว่าดิฉันไม่ได้เก่งเนาะแค่มาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ช่วยๆกันให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนอื่น เหมือนที่หลวงตาบอกละค่ะว่าถ้าเราทำบุญกุศลตอนเนี้ยเวลาเราลาโลกไปก็บุญกุศลนี่แหละที่เราจะสามารถนำพาติดตัวเราไปได้ ดิฉันก็เชื่อแบบนั้นเชื่อแบบสนิทใจเลยเพราะว่า โลกวิญญาณนะคะเขาขอใครไม่ได้เหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ว่าน้องสาวไปเขาเคจกูฏแล้วทีเนี้ยเขาก็ไปสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาแหละตอนที่มีงานนะคะ เขากลับมาเขาก็ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเก็บใบตองแถวแถวแถวงานนะคะแล้วก็เลียเลียกินคือ เขาไม่มีบุญกุศลนะคะเขาไม่มีบุญกุศลเขา ขอใครไม่ได้นะโลกวิญญาณขอใครไม่ได้ ขอบุญจากคนอื่นไม่ได้เพราะว่าถ้าตัวเองไม่เคยทำมาเนี่ย น้องสาวก็เลยให้บุญเขาไปน้องบอกว่าเขาก็เปลี่ยนร่างนะตอนนั้นเลยเป็นแบบ คือเห็นว่าเป็นใส่ชุดขาวแล้วเป็นเหมือนเทวดาเลยอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะเป็นแบบ ก็เลยอยากให้หลายๆท่านปฏิบัติเพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะดิฉันก็แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆถ้าใครเชื่อก็นำไปปฏิบัติไป สวดมนต์ภาวนา ทำสมาธิทำบุญทำทานปกติคนพุทธส่วนมากจะทำทานเนาะเข้าวัดเข้าวา ไปวัด นำอาหารไปถวายตอนเช้าตอนบ่าย ตอนเช้าตอนเพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปถวายสังฆทานหรือว่าไปทำบุญตามวัดต่างๆก็หยอดเงินกราบพระอะไรอย่างเงี้ย คนพุทธส่วนมากจะทำประมาณนั้นเนาะแต่ว่าการที่จะมาปฏิบัติ จริงจังมา ทำแบบ ทุกวันพระหรือว่าวันกรรมปฏิบัติแบบกรรมฐานท่องพุทโธพุทโธตลอดในจิตอะไรเงี้ยหรือว่าสวดพระคาถา ที่เราสวดอยู่แล้วเนี่ยปฏิบัติประจำประจำอย่างเงี้ยจะน้อยมากขนาดดิฉันยังไม่ทำเลยคุณอย่าว่าแต่คุณเถอะก่อนที่ดิฉันจะมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยดิฉันก็ไม่ทำ ฉะนั้นเมื่อดิฉันเข้าใจและดิฉันก็เลยอยากว่าเฮ้ยคุณ มาทำร่วมกันเถอะมาปฏิบัติร่วมกันดิฉัน ก็จะมาเล่าให้ท่านฟังเป็นกำลังใจท่านก็จะมาเขียนให้ดิฉันอ่านเป็นกำลังใจเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยถ้าใครเชื่อก็มาร่วมกันปฏิบัตินะคะก็สวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปฏิบัติไปนานๆเราจะกลัวบาปกลัวบาปกลัวการทำผิด แต่ก่อนที่ดิฉันจะปฏิบัติในคุณดิฉันดู YouTube อะไรที่ดิฉันไม่ชอบดิฉันก็หรือว่าไม่เห็นด้วยเราก็จะแสดงความคิดเห็นทุกวันนี้นะคะ จะอยากเขียนนะแต่ว่าอุ้ยไม่เขียนดีกว่าว่าเดี๋ยวบาปทางกายบาปทางใจอีกใจ ก็คิดแล้วก็บาปแล้วแต่ว่าพยายามจะเบนกระแสไม่ให้ไปดูเรื่องที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าดูแล้วก็ให้พิจารณาตามแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปอะไรเงี้ยค่ะ จะเขียนคอมเมนต์ทุกวันนี้ยังไม่ค่อยกล้าเขียนเลยค่ะที่อะไรที่แบบแทบจะไม่ได้เขียนเลยแต่ก่อนได้เขียนคอมเมนต์ว่า เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ กรรมเนาะไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นกรรมทางกายและทางใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ โอเคหลวงตามาบอกว่าเมื่อปฏิบัติไปนานๆเราจะรู้เองเราไม่ต้องไปถามคนอื่นดิฉันเชื่อเหมือนกันค่ะเราจะมีปัญญาเกิดขึ้นโดยการพิจารณาว่าอ๋อ อันนี้เป็นแบบนี้ อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้เวลาอ่านปัญหาของคนอื่นก็ได้ปัญญาขึ้นมาแล้วว่า อ๋อมนุษย์ทุกวันเนี้ย เป็นแบบเนี้ยมีปัญหาแบบนี้แบบนั้นแบบนี้หลายๆท่านมีปัญหาเยอะแยะแตกต่างกันไปเล็กน้อยใหญ่บ้างบางคนขนาดเรื่องเล็กๆเขาก็คิดไม่ออกเขาก็มาถามเราเราก็ พร้อมที่จะให้คำตอบนะคะเราก็ ดิฉันไม่เคยรำคาญเลยนะเวลาใครเข้ามาถามหลังไมค์ก็จะให้คำตอบไปแต่ว่าอาจจะตอบช้าตอบเร็วอะไรแล้วแต่ว่าเรามีธุระในช่วงนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันจะเล่าอะไรให้ท่านฟังดิฉันไม่รู้ว่าทำไมความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะสักระยะหนึ่งละ เมื่อดิฉันปฏิบัติไปโดยที่ดิฉันบอกนะคะสวดทุกครั้งที่ระลึกได้กินเดินนั่งนอนไปนั่นมานี่ดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันคิดถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่รู้ว่าทำไม เพราะว่าตัวเองไม่เคย อยู่กับครูบาอาจารย์แบบ คือให้ท่านสอนโดยตรงนะไม่เคย ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมความรู้สึกนี้มันถึงดีดขึ้นมา คือดิฉัน คิดเห็นภาพตัวเอง <laughs> อย่าให้บาปคิดเห็นภาพตัวเองนอนในโลงและเหมือนไฟมันลุกขึ้นนะคะไฟมันลุกขึ้น ไฟมันลุกเผาเราจนเหลือแค่ขี้เถ้า และเหลือแค่ขี้เถ้าเราก็เหมือนตัวเราน่ะเดินเข้าไปขยี้ขี้เถ้าดูว่ามันเป็นแบบไหนยังไง แล้วมันจะคิดทุกวันทุกวันทุกวันเลยคุณทุกวัน มันคิดทุกคืนก่อนนอนไม่จิตมันพาคิดนะคะจริงๆแล้วเราก็เลยพิจารณาตามว่าเอ๊ะเมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งจิตเป็นตัวรู้จริงๆว่า กายสังขารมันไม่มีอะไรนะคะมันดินน้ำลมไฟมารวมกันเมื่อถึงเวลามันก็แตกย่อยดับสลายไป ถ้าท่านไหนเข้าใจไอเนี้ยก็บอกดิฉันด้วยนะคะว่าทำไมเราถึงเกิด อารมณ์แบบนั้นคิดถึงความตายเป็นอารมณ์ เราไม่กลัวนะคะเราไม่กลัวเวลาเราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์เราไม่กลัวเราแค่เหมือนเรา ได้ไปเดินดูยืนดูณภาพตรงนั้นแล้วเหมือนทำให้เราเกิดความรู้สึกปลงดิฉันต้องคิดว่าเป็นการปลง และทีเนี้ยเวลามันมีความรู้สึกแบบนึงด้วยคือเวลาดิฉันคิดเหมือนเวลาดิฉัน เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังแล้วกันเรื่องนี้ <laughs> เอา เดี๋ยวเล่าเรื่องคนอื่นให้ฟังกันแล้วกันค่ะ โอเค หลวงตาบอกว่าหลายๆท่านถามมาบ่อยมากเลยคุณนาถทำไมดิฉันไม่ชินไม่เบาไม่อะไรเลยก็คือหลวงตาบอกว่า เมื่อเราถ้ามนุษย์เราเนี่ยปกติเนี่ยเพราะว่าเราอะชินกับเรื่องทางโลก ทางโลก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 เราเนี่ยค่ะเราไม่ได้ชินกับทางธรรม บางท่านมาปฏิบัติหลายๆปีเลยแต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันเบาเฮ้ยเบาเป็นยังไงวะฉันก็สวดมนต์ทุกวันฉันก็เห็นปกติดีอยู่ฉันก็ไม่รู้สึกว่า อะไรยังไงมันพัฒนาไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าหลวงตาบอกว่าคนที่เขาไม่ กรณีแบบเนี้ยดิฉันเข้าใจอยู่นะคะคือเขาอาจจะไม่เคยทำมาเลยในชาติก่อนอะไรก็ตามคือไม่มีเลยฉันมาแบบเพียวๆทางโลกแบบแน่นปึ๊กเลยเมื่อมาปฏิบัติเนี่ยรักโลภโกรธหลง มันเยอะมากมันแน่นมากมันหลายชาติหลายภพหลายชาติมันแน่นมากมันต้องค่อยๆขัดออกขัดออกแต่ไม่รู้ว่า ขัดในชาตินี้มันจะเบาจะบางลงขนาดไหนฉะนั้นน่ะถ้าใครที่ปฏิบัติไปแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเดิมว่ะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าท้ออย่าท้อนะคะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่สัมผัสอะไรพิจารณาก็ไม่ออกยังตื้อตึงๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ถ้าคุณมีสติเท่าทันคุณจะปฏิบัติไปเรื่อยๆคุณจะไม่ทิ้ง แล้วคุณก็จะค่อยๆรู้ไปรู้ไปรู้ไปดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราน่ะชินกับทางโลกมาหลายภพหลายชาติเราจะไม่ชินหรอกความเบาทางธรรมเป็นยังไง แสงธรรมเป็นยังไงแสงบุญบารมีแสงความเย็นเป็นยังไงเราจะสัมผัสไม่ได้เพราะว่าเราอัดแน่นด้วยเรื่องทางโลกมาฉะนั้นก็ถ้าใครเชื่อก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆมันจะค่อยบางลงเบาลงมีความสุขในทางใจมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่น <laughs> ก่อนที่จะไปคำถามนะคะมีป้าคนที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะว่าป้าที่ส่งรูปที่ว่าอยู่อุบลมานะคะแก เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของแกให้ฟังนะแกบอกว่า ความเชื่อที่แกบอกว่าเชื่อว่าแฟนเนี่ยสามีเนี่ยโดนผู้หญิงทำเอ้า พูดถึงมาและดีดขึ้นมาหน้าจอมีเซนส์ตรงกัน เรื่องผู้หญิงทำของค่ะและทีนี้แกเลยบอกว่าหลังจากที่แกทุกข์ใจมาหลายปีหลาย เป็นน่าจะเป็น11ปีมั้งถ้าดิฉันจำไม่ผิด สามีเขาเป็นราชการนะคะฉะนั้นก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว หลายคนหมายปองอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ย แกบอกว่าตอนที่แกมาเริ่มปฏิบัติเนี่ยเริ่มสวดมนต์เนี่ยแกก็คงเชื่อนะคะ แกก็เลย ดิฉันถ้าจะดิฉันจำไม่ผิดแกบอกว่าแกเอาพระผงเนี่ยค่ะไปไว้ใต้หมอนของสามีแกไม่แน่ใจว่าให้สามีรู้หรือเปล่าดิฉันลืมถาม แกบอกว่าลุงบ่นว่าปวดคอมากเลยแบบปวดมันหนักมันนั่นมากเลยแล้วทีเนี้ยมันผสมกับความร้อนแกสวดไปด้วยแล้วสามีแกนี่บอกว่าร้อนทั่วร่างกายเขาแบบ คนร้อนแบบดิฉันเข้าใจความรู้สึกนี้เพราะว่าดิฉันเคยโดนมันจะร้อนรุ่มร้อนแบบเผาๆร้อนแบบเหมือนอะไรมาแบบเหมือนไฟมาเผามาลนเราอะค่ะ แกบอกว่าสามีแกบอกว่าร้อนมากร้อนกระวนกระวายแล้วทีเนี้ยแกน่ะแกเป็นคนสวดเองแกก็โดน แกก็ร้อนดิฉันก็เลยคิดว่าแกน่าจะโดนเหมือนกัน แกบอกว่ามันร้อนมากเลยคุณน้าป้าเนี่ยต้องเอาน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งก้อนนะแช่น้ำไว้แล้วค่อยจิบค่อยจิบเพราะว่า เขารู้อยู่แล้วว่าอาการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าดิฉันเคย บอกว่าถ้าใคร คิดว่าตัวเองโดนเราก็ไม่รู้นะเขาจะต้องรู้ตัวเขาเองว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แกบอกว่าแกต้องคอยจิบคอยจิบน้ำเพื่อไม่ให้เพื่อให้ความร้อนนั้นมันเบาลงแต่ว่า มันมีหลายท่านที่บอกว่าที่ดื่มไปแล้วเนี่ยค่ะดื่มน้ำมนต์ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาการแบบเนี้ย อาการแบบเหมือนมีท่านหนึ่งบอกว่าดื่มไปแล้วเนี่ยท้องร่วงท้องร่วงหลายวันเลยบางท่านบอกว่ามันผะอืดผะอมมันหนักหัวมัน ไม่เบาน่ะดิฉันก็เลยบอกให้เขาแบบ อาบน้ำสระผมทำทุกวันจนกว่าจะหายและเนี่ยป้าแกก็ แกสงสารสามีก็เลยเอาพระออกจากใต้หมอน